สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Crimsonblade ค่ะ และในวันนี้นะคะ เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Roblox กันอีก เช่นเคยนะคะหลังจากที่ห่างหายกันไปนานมากนะคะ แล้ววันนี้ก็เป็น map อะไรไม่ได้นอกจากปลูกสวนนะคะ วันนี้นะคะเปลี่ยนแขกรับเชิญแล้วนะคะ ทุกคนเปลี่ยนจากคุณใบเตยคุณคิมคุณเปโนเซตนั้นเขาไม่มาแล้วเขาลาออกจากช่องเราไปแล้ว เพราะว่าเราไม่ได้จ่ายเงินเดือนเขาเขาก็เลยออกไปเลยดังนั้นไม่เป็นไร เรามีแขกรับเชิญใหม่ค่ะ นั่นก็คือคุณไข่มุกนั่นเองนะคะ วันนี้เนี่ยเรานะคะก็จะมาถ่ายคลิปปลูกสวนแล้วกัน ซึ่ง เมื่อวานนี้นะคะที่เกิดการอัปเดตเป็นอะไรเป็นอัปเดตฤดูใบไม้ร่วงเนาะใช่ปะใช่แหละ
เออ
เป็
ใช่ค่ะ
นฟูร้านค้านะคะ เป็นแบบร้านค้าเยอะๆอะไรอย่างนี้เลย มาเดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมาเอ้ยขอนอกเรื่องนิดนึงนะคะ คือเมื่อวานนี้เนี่ยเราได้ทำการเอาตัวแมลงปอของเรานี้เนี่ยไป อายุ50เนี่ยไปเข้าเครื่อง Pet Mutation แล้วทีนี้เนี่ย เรานะคะก็บอกว่าอะไรนะ เราอยากได้ rainbow ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเราได้อะไรคะ เราได้ Ascended นะคะทุกคนซึ่ง เป็นเรื่องที่แบบว่ากรี๊ดกร๊าดกันดังมากเมื่อคืนนี้ ถ้าใครอยู่ในไลฟ์สดก็จะรู้นะคะ ซึ่งเมื่อคืนนี้เราไลฟ์สดไป แต่ว่าเราไม่ได้บอกเพื่อนเอาไว้ด้วย อันนี้ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ คือเป็นที่กรี๊ดกร๊าดกันเสียงดังมาก คือมันเหมือนจะรวม มันเหมือนมี rainbow ด้วยใช่ปะตรงกลางอะเนาะมันเหมือนมีแสง
เออ
rainbow ด้วย ก็เลยถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะ เพราะปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็น rainbow เนี่ยมันจะเป็นสีทองเฉยๆ แต่มันแค่จะมี rainbow ซึ่งอันนี้เป็น rainbow และเรืองแสงด้วย ถือว่าดีมากๆ เมื่อวานนี้ก็มีเรื่องตลกอย่างหนึ่งนะคะ คือเราคิดว่า คือไอคนนั้นเนี่ย คุณไข่มุกอะเขาเอา raptor ที่มันเป็นตัวใหญ่ออกมา แล้วทีนี้เนี่ยเราก็อยากได้ แล้วเราก็บอกว่าเอามาแลกกับแมงปอไหม คือตอนนั้นเราคิดว่ามันเป็น T-Rex อะทุกคน แล้วพอเอามา กูก็ยังไม่ได้แลกไง กูกำลังจะพูดว่าอ่ะแลกกันไหมสรุป มันก็บอกว่า จะไอ้จ่ายมันจะแลกแล้วก็คุยกับอีกคนนึงเป็นแขกรับเชิญอีกคนนึงก็บอกว่า จะแลกกันไหมกับไอ้จ่ายมันจะแลก raptor กับกู มันจะเอาแมงปอ Ascended มาแลกกับ raptor เท่านั้นแหละ เปลี่ยนคำพูดค่ะทุกคน ฉันไม่แลกแล้ว เออเนาะถ้าเกิดมันพูดมาก็จบ มาดูกันว่าตอนนี้มีอะไรขายบ้างนะคะ มีสมุดอันนี้ด้วยไม่รู้มาตอนไหนเหมือนกัน ไม่ได้สังเกต
มึงเอาเบอร์รี่มาใส่เร็ว
ตอนนี้ไม่มีอะไรมาขาย เดี๋ยวค่อยใส่ก็ได้ เดี๋ยว อันนี้เนี่ยคือเราจะต้องเอาพวก มะม่วงเนาะใช่ไหมที่ว่าจะต้องเอามาใส่ในต้นไม้เนี่ยเนาะต้องเป็นมะม่วง
เบอร์รี่ไม่ใช่หรอ
เบอร์รี่เหรอเออก็น่าจะได้เหมือนกันมะม่วงมะพร้าวอะไรประมาณเนี้ยได้
เออ
แต่เมื่อวานนี้เอามะม่วงมาใส่ไง เราไปเริ่มดูที่ร้านแรกกันเลยค่ะ นั่นก็คือ Fall Festival Gear มันเป็นอุปกรณ์การเกียร์นะคะ ซึ่ง อันนี้น่าซื้อมากเลย เดี๋ยวเรามันปลดล็อกออกหมดก่อน ซึ่ง Leaf Blower คืออะไรไม่รู้ แล้วก็ อันนี้เนี่ยมันก็จะ เหมือนน่าจะเอาไว้เก็บพวกตัวคล้ายๆกับ Fairy Jar นะคะ ซึ่งมันหมดไปแล้วไง มันหมด Fairy ไปแล้วนะคะ จบ นี่ร้านนี้ Fall Festival Pet เป็นร้านขายไข่นะคะ ซึ่งนี่เลย ซึ่งเราอยากได้นกฮูกมากๆ ซึ่งเราก็ได้ทำการมีไข่มาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปวางกันดูหัวแหลกมากเลย เอาไปดู โห นี่เมื่อวานนั้นวาง 30 วินะคะ แต่วันนี้วาง 4 ชั่วโมง ซึ่งฉันไม่รอค่ะ ฉันจะกดข้าม
อันนี้ไหนแล้วเนี่ย
อ้าว Robux ไม่พอค่ะทุกคนขอโทษด้วย เมื่อวานนี้
ขออนุญาตอุ้มอ่ะ
เอาไปเร่งโตไปหมดแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยว 4 ชั่วโมงเราค่อยมาอัปเดตแล้วกันจบเนาะอาจจะเป็นคลิปหน้านะคะทุกคน Fall Festival Pet ก็จะมีอะไรประมาณนี้นี่ Red Squirrel Chipmunk Marmot Sugar Glider Space Squirrel ซึ่งแต่ละตัวคือดีๆ ทั้งนั้นเลย นะคะ ต่อไปก็จะเป็น Fall Festival Cosmetics ซึ่งเราอยากได้อันนี้สด เป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนน้ำพุอะแต่ว่ามันดูสวยงามมากๆเลย ซึ่งเราจะใช้ด้วย Robux ได้ไหม ก็ได้เหมือนกันนะคะทุกคน แต่ไม่รู้ต้องรอปลดล็อกก่อน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มันถ่ายคลิปอยู่
โอเคค่ะดี นี่ วันนี้นะคะ เรามีแขกรับเชิญ3คนเอ้ยมีแขกรับเชิญ2คนเลยนะคะ นั่นก็คือคุณไข่มุกกับคุณน้ำอุ่นนะคะ โอเคดีมากๆค่ะ เป็นการที่ดีสุดๆค่ะ Full Cosmetic นะคะ
ขอโทษค่ะใคร
ก็จะมี Fall Keep ก็จะมีเป็นเหมือนวงจักรหรือไงไม่รู้ แล้วก็เป็นตะกร้า pumpkin Acorn Basil อันนี้เป็นข้าวโพดเผาเหรอ งง Maple Trophy อันนี้เป็นถ้วยรางวัลของใบเมเปิลนะคะ แล้วก็เป็น Rock Tunnel Fall ก็น่าจะเป็น
ไม่รู้ ไม่รู้
Tunnel อะไรสักอย่างหนึ่งอะแล้วก็อันนี้
อยู่ในห้องว่ะ
cosmetic อันนี้ก็เป็น cosmetic เหมือนกันนะ เป็น cosmetic หมดเลย ตอนแรกนึกว่านี่คืออะไร มันต้องเป็นเก้าอี้อะเนาะ เพราะมันเป็นว่า chair เดี๋ยวเราจะมาไปวางให้ดู ต่อไปก็จะเป็นร้าน Fall Festival Feed นะคะซีสิ อันนี้ก็จะเป็น parsley อันนี้เป็น turnip ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะ นี่ทุกคนคะเดี๋ยว เดี๋ยวนะ เมื่อวานนี้เกิดเรื่องฮาอย่างหนึ่งเกิดขึ้น ก็คือเอาคุณน้ำอุ่นจอยเข้ามาละ เมื่อวานนี้เนี่ยก็คืออยู่ดีๆ ต้น candy blossom ของคุณ คุณไข่มุกเนี่ย มันก็หายไปเลย แล้วกูก็งงว่ามันมายังไง มันหายไปยังไงนะคะ ก็คือก็เลยงงงมาก งงแบบ ชีวิตนี้ไม่รู้จะงงอะไรอีกแล้วอะเนาะก็เลยตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตอันนี้นิดนึง เดี๋ยวเราจะ
จะอัดคลิปอยู่เหรอ
ใช่ใช่แป๊บนึงนะ ทุกคนคะ ตอนนี้เราได้ทำการปิดไมค์ไปเรียบร้อย
อ่ะทำไมอ่ะ
มึงอย่าเพิ่งถามเยอะ เรานะคะ ได้ทำการปิด <laughs> เรานะคะ ได้ทำการปิดไมค์ที่เรียบร้อยนะคะ ได้ทำการ hello hello เขาก็ไม่ได้ยิน ดังนั้นตอนนี้เนี่ย เราจะมาเล่าเรื่องฮาๆให้ฟังว่าเมื่อวานเนี้ย มันจะมีต้น candy อยู่ตรงนี้ ซึ่งมันน่าจะเป็นอีกส่วนหนึ่งของอันเนี้ยเขาก็หายไปเลยเว้ยทุกคนต้น candy ที่ติด amber อะไรสักอย่างหนึ่งสถานะ amber ที่มันไม่มีแล้วอะ่ะ มันหายเว้ยทุกคน ก็เลยแบบว่ารู้สึกแบบแปลกประหลาดมากเลยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเราเป็นคนขโมยไปเองแหละ
โยโซดาปอ
เรานะคะเป็นคนที่ขโมยไปเองอะไรประมาณนี้
โยไม่
เรานะคะเป็นคนที่แบบว่าขโมยไปเองอ่ะเดี๋ยวเราปิดเสียงอันนี้เขาก่อน เรานะคะ ขโมยไปเองเว้ย แต่ว่าเขาไม่รู้ ซึ่งคนที่ดูคลิปนี้อยู่ อย่าไปฟ้องเขานะคะ สรุปเจ้าตัวมาดูเองจบ อุ้ย มีคนเอาอะไรไปใส่อ่ะ มีคนเอาอะไรไปใส่อ่ะทุกคน น่าจะเป็นอันนี้ อ๋อ นี่นี่เมื่อกี้ที่ของมันหมดนะคะ ก็คือ เฮ้ยอุ่นอย่าซื้อเยอะนะ กูจะซื้อบ้าง เอาหมดหมดเลย คือมันจะ restock ก็ต่อเมื่อเราเอาอันนี้มาใส่นะคะ เนี่ย ซึ่งหมดไม่มีเลยอะอะไรก็หมดหมดหมดไปหมด นะคะสำหรับร้าน Fall festival ก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวเราเนี่ยจะพาไปดูตัวนี้แล้วกัน เรานะคะก็จะพาไปดูสิ่งที่เป็นเขาเรียกว่า นี่นี่นี่วิธีการนะคะ ก็คือเราต้องเอาอันนี้มาใส่มะม่วงก็ได้มะม่วงมาใส่ก็ได้ แต่ว่าตอนนี้ก็คือมันเต็มอยู่นะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปดูที่ร้าน gear shop ก่อนว่าตอนนี้มีอะไรมาขายบ้าง ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมาเยอะแยะนะ แต่ว่ามันมี Lethal Wench ไอ้มุกเอา raptor มาโชว์เขาหน่อยดิ ไอ้เมื่อวานเนี่ยที่กูโง่บอกว่ามันคือ T-Rex อะเออ
แรปเตอร์ แบบนี้
คนดูจะได้รู้ว่าสรุปแล้วมันคือตัวไหนยังไงกันแน่ นี่ทุกคนมันคือตัวนี้ ซึ่งเราแยกไม่ออกเว้ยเพราะว่ามันติดสถานะ shiny ซึ่งปกติเราจะแยกด้วยกันสีว่า T-Rex มันจะสีเข้มกว่า Raptor มันจะสีอ่อนกว่าใช่ไหมคะทุกคน แต่นี่คือมันดันติด shiny ซึ่งมันแยกไม่ออก กูก็เลยจะแลก แล้วก็ปรากฏว่ามันก็ดันพูดออกมาว่า
พูดเลย
จะเอามาแลกกับ raptor หรอ กูก็ฮะ มันคือ raptor มันไม่ใช่ T-Rex เราก็เลยแบบว่าอุ้ยเสียงดังมาก เราก็เลยแบบว่าไม่แลกแล้วนะคะ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วย คลิปนี้มันต้องมีสีสันใช่ปะ
มึงจะกูดำปิดเลยนะตัว แต่กูเขียวเลยอ่ะ
<laughs> มาเดี๋ยว
ที่เราอีเวนต์อยู่นะอีเวนต์มันทำยังไง
ตอนนี้อีเวนต์มันต้องเอาผลไม้แบบอะไรอย่างเงี้ยมาใส่อ่ะ ไม่รู้เหมือนกันงง เรางงค่อนข้างที่จะงงกับอีเวนต์เหมือนกันว่าต้องเอาอะไรมาใส่กันแน่
เออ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 มาอีเวนต์ถั่ว
เดี๋ยวเรานะคะจะทำการที่แบบว่า เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ เราจะ ใช้ตัวที่เป็น
แบบอีเวนต์ถั่ว
น่าจะคล้ายๆกับอีเวนต์ทัวร์แหละมั้งที่ต้องเอานู่นเอานี่เอานั่นมาใส่อ่ะเนาะใช่ไหม ถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกหน่อยนะคะ ซึ่งมัน cooldown อยู่ทุกคน ทุกคนคะ เดี๋ยวเราจะทำอะไรสนุกสนุกกัน ด้วยความที่เรามาครั้งหนึ่งเนี่ย มันก็ต้องมีอะไรสนุกสนุกอยู่แล้ว ซึ่ง Rosy Delight เนี่ยน่าสนใจดี ขอแล้วกันนะคะ
ว่าใครวะ
อุ้ย มึง Rosy Delight มึงสีทองอ่ะ สวยมาก อุ้ย เอาอีกไหมเอาอีกไหมเอาอีกไหม
มึงไม่ต้องขโมยก็ได้มึง ก็ได้
<laughs> เอาเหรอ มึงเก็บเอาไว้เถอะ มึงเก็บเอาไว้เถอะนะ เรามาทุกครั้ง
เปิดหน้าต่างทำไมอุตส่าห์ปิดไว้ปิด พี่น้องทะเลาะกัน
เข้าสู่ช่วงเผือกเรื่องเพื่อนกันค่ะทุกคน เฮ้ยได้รายการใหม่แล้วนะ คลิปหน้าเข้าสู่รายการเผือกเรื่องเพื่อน
ของตัวเองดิ
อุ้ยไออันเนี้ย ไอมูกูอยากได้ตัวเนี้ย
ไง
กูอยากได้ตัวเนี้ยตัวเนี้ย
กูบอกแล้วทำไมไม่ไปเองเขาเปิดหน้าต่างทำไมอุตส่าห์ปิดไว้แสงมันเข้าตากูเพิ่งสุ่มได้เมื่อกี้
ตัวเนี้ย มูกูขอได้ปะกูขอได้ปะ
แลกกับอะไร
แลกกับไก่ซอมบี้
โอ๊ยกูใส่กับซอมบี้ฉันไปขโมยเพื่อนมาได้
แลกกับอันนี้ไหมอันนี้ไหมโมสเนี่ยหายากมากเลยนะ เนี่ยอันเนี้ยเนี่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 ยอันเนี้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 ย
ขออนุญาตเป็นเปิดเป็นที่ระลึกไว้ในชุมชน
อันเนี้ยไม่มีไข่แล้วด้วยมุกน่ะแลกเถอะนะกูอยากได้แฟรี่
กูมี แล้วไม่มีตัว
โอ้ยงั้นคาปิบาร่าก็ได้คาปิบาร่าคาปิบาร่า
คือกูเวลากูมี5 ตัว
moon cat ก็ได้ moon cat
กูเช็ดกูก็มี
แมวน้ำเอาแมวน้ำ
แม่น้ำกูมี
อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้
ไม่ขายจบ
อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้
โอ๊ย เจแรก
เรียกอะไรกัน
20 บาทก็ได้20 บาท20 บาทกูซื้อต่อเลย
มันจะแลกแฟรี่ตัวจิ๋ว
เอ้ยแต่เรามีแล้วแฟรี่อ่ะ
เออให้แลกคุณดิ
เออน้องก็ดี อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปก่อนแล้วกันนะคะเพราะว่ามันดูวุ่นวายแล้วแล้วก็คลิปนี้ก็12 นาทีแล้วขี้เกียจตัดนะคะตัดนานมากสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายอย่าลืมกด Subcribe กดไลค์กดแชร์นะคะบ๊ายบาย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  บ๊ายบาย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 
คนดู